วันี้ผมจะเขินมากกว่นนี้เต้จะเขินจริงเหรอหน้าเจนไม่เขินเลยอร่อยแล้วไงเขาต่างจิบขายอยู่ทำไปไงบ้างกับรางวัลที่ได้ไปครับก็ดีใจมากเลยก็รางวัลที่ได้ก็มาจากกานสนุกของของแฟนคลับนะที่ซสุดท้ายก็ไั้มาแล้วก็อ่าขอบคุณลายชิคเกอร์บอกนะครับที่มอบรางวัลให้อือดีใจมากย้อนกลับไปขั้นตอนการทำมันเป็นยังไงบ้างมันต้องถ่ายว่ามีไหมแต่ก็เดี๋ยวอ่าใช่ครับ ใช่เขาบีบยังไงเขาบีบยังไงก็ต้องเป็นภาพนี้อยู่แล้วมันไม่ใช่เคลื่อนไหวจ้าไม่เขาเอาท่าไหนเขาบอกว่าต้องอยากให้แอคแบบไหนแล้วต้องเอาโมเมนต์ไหนมูทโมเมนต์ไหนใช่ไหมครับผมก็ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำอยากเอ่อเที่ยวอะไรอยากทำกับให้ให้คนใช้คำไหนอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าโอเคนะคะอะไรอย่างเงี้ยทำ ทำโอเคสมมติว่ารับทราบครับก็แบบโย่อย่างเงี้ยอะไรแบนั้นนะมันเป็นคาแรคเตอร์เราคาแรคเตอร์ character ไหนในละครเป็น,ไ,ปน,น,ปนไม่ใช่อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอ่ามิลเลอร์ฟิกอัอใช่ก็จะเป็นคาแรคเตอร์ในตัวละครนะฮะอ่าขั้นหน้าจะเป็นอ่าอะไรนะ Ticket to Heaven ครับก็อ,อาจจะเป็นแบบว่าด,ดาราอะไรับ กลัวแน่ๆวัวเนาะนยิ่งไม่เป็นได้จริงๆอยากมีเป็นสไตล์ตัวที่มีปัญหาอยากมีนะก็อยากมีเป็นสไตล์ของทีม and I post แต่ว่ากลัวว่ารู้มันจะส่งสติ๊กเกอร์แล้วมันจะตอบใจทำไมอ่ะมันมีคำคิดเอ็ดมากกว่าสิ่งที่เราเคยเห็นในโอ๋ยมีมีเปยดแค่ได้ไหมเปยดแค่ออกมาก็ได้อะแล้วเปไงถ้าให้ post เป็นแบบติดคาแรคเตอร์ติดคำในคำที่มันต้องมีฮอปบหอบทอปฮอปใช่ฮอปบหอบที่ เป็นแบบที่เป็น M V D ในตอนนี้หรอคพราะเราก็ทำมากชื่อว่าอะไรนะไอตัวที่มันเป็นแบบว่าตัวสีขาวที่ได้รางวัลเนี่ยอ๋อที่อย่างเงี้เหรอดึงดึงน่ะอะไรเงี้ผมว่าพวกเราสองคนเหมาะกับไอตัวนั้นมากเลยเดี๋ยวเราไปใส่คอเทนนั้นที่มันแบบเลือยๆให้ดึงดึงอะไรเงี้ยโอ้โหตลกจีเอามั้ยพราะปีนี้ได้รางวัลแล้วเราสามารถยืนยันได้ว่าทำได้เดี๋ยวจะไปแจ้งพีิธาจะทำแจ้งพีิธาได้ด้วยพีิธาเลย เพ่จังเลยเออเป็นการฝากเหรอถ้ามันมีจะมีงานของท่าเลยครับผมก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผมก็ดีใจมากเลยที่ได้รางวัลครับก็เดี๋ยวให้มาอุดหนุนกันอีกนะครับรอซีรีส์หน้าหรือไม่ก็รอโปรเจกต์พิเศษก็จะมีนี้ให้ทุกคนได้ได้ซื้อครับใช่ครับมีบ้างกับแมกการห,รหออานินหย,ยางแมกกาหินหยางเหรอ,หรอก็ก็ดีครับได้ทําอะไรที่ไม่เคยทําดีแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่ พี่เรียกว่าอะไรคือเราดูรายการนี้มาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากอยากไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้ไปได้ทำแต่ว่าพอได้มีโอกาสได้ไปก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็เอ,อ่อได้ทำเรียกว่าอะไรร้องเพลงแต่ละเพลงออกมาก็เราก็คิดเพลงคิดนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับทำไมมันต้องเป็นหนยินหยางทำไมต้องเป็นหยินหยางครับก็อา่าด้วยคาแรคเตอร์ด้วยครับว่าพวกเราดูแบบว่าแตกต่างกัน ดูแบบว่าออกคนนึงชอบอย่างหนึ่งอีกคนนึงชอบทำอย่างแต่ว่าด้วยความที่หย,ย่างๆอ่ะมันอยู่ด้วยกนยัยนะไรก็รู้สึกว่ามันเข้ากนันเป็นคอมเลเจชั่นที่ลงตัวเป็นเพอร์เฟกต์อะไรยากสุดอะไรยากสุดะระหว่งางก,การใส่ชุดถึงว่าการต้องหลอกคนอื่นว่าไม่ใช่เราการหล,ลอ,อกคนอื่นไม่ใช่ <c oughs> ก็คือ,อาการหลอ,อกคนอื่นที่ก็ไม่ใช่เราคือยากเพราะว่าเป็นคนที่หลอกไม่เคยหลอ,อกคน,คนจริงใจต่อความ คาเป็นตัวเองรับเรื่องเราังางเใช่แต่ความความยากอีกอย่างหนึ่งคือทุกคนคือผมยากจะระบายมากเลยคือในถ้ากัาร้อนมากแล้วคือผมาเป็นคนขี้เหงื่อเขาเรียกว่าอะไรนะขี้เหงื่อขี้ร้อน มือนจะเป็นลมคือ <c oughs> คือผมผมจะแบบว่าเวลาเขาส่งมาให้เต้นอ่ะคือผมโอ้ยคือผมผมโอ้ยในหนา้ากากอะแต่เขาไม่เห็นเ,นเราว่าผมโอ้ยนะผมก็ต้อทำเป็นเต้นโอ้ยเต้นอีกแล้วเหรออะไรงเงี้ยซึ่งมันเหนื่อยมากเลยแต่ว่าสนุกสนุกที่เออเราได้ปลอมตัวเป็นแบบเป็น,เป,นเป็นแบบใครก็ไม่รู้พยายามปลอมแล้วนะครับผมพยายามปลอมแล้ว ทั้งมก็ดูไม่ออกเลยออกการเก็บแรกไปผมว่าคนไม่ออกตัวอย่างท้ายรายการก่อที่ไปเทปแรกทุกคนดูไม่ออกเลยว่ามันจะมีออกเลยผมว่าตั้งแต่มีออกมาเขาก็ทายกันได้แล้วว่าอันนี้ดูเป็นผมอะแค่เติมอะกมยากตรงไหนรับใส่หน้ากากใส่ชุดหรืออะไรเออยากตรงไหนเหรอครับผมคือผมเพลงแรกผมพยายามจะแปลงเสียงแล้วแต่ว่าพอไปไปมารู้สึกว่าเออกลัวถอดหน้ากากมาแล้วคนไม่รู้จัก ก็เลยเออทำให้เราเสียดตัวเองแล้วแบบอย่างน้อยแฟนคลับเราก็เออยังยังรู้จักเราแหละวะค <c> ร <oughs> ับผมเออเพื่อนนโรงเรียนดนกรรมการล่อซื้อครับผมกรรมการ,รล่อซื้อ,รกกรรอ,อจริงๆอ่ะมีตอนหนึ่งที่อ่าหลังจากที่ผมถ่ายเทปแรกไปแล้วอ่ะครับผมเจอพี่นุย้ยอ่ารายการหลังจากนั้นที่เวิร์คคอรเนี่ยครับแล้วก็ พี่นุ้ยอ่ะก็ระหว่างที่อยู่ในโชว์ชมลมนอ่ะพี่นุ้ยมาถามว่าอยู่ในอากาศร้อนไหมอะไรเงี้ยแล้วผมก็เผลอตอบไปว่าอุ้ยร้อนมากพี่แล้วพี่นุ้ยว่าอ่ะอ่จ<ๆ>้าจ <Alcohol. S 2> ้าใช่คือเรื่องแบบนี้โดนเหมือนกัน<ๆ>คือวิลเลียมอ่ะคือผมก็นั่งอยู่ผมไปตึกไปถ่ายถ่ายไอจีที่ตึกแล้วผมนั่งโซฟามก็นั่ง, so fa, กงตกข้ามวิลเลียมแล้วแล้ววิลเลียมก็ถามว่าเอออะไรวะถามว่าอะไรน,นะใช่มึงปะวะหรือว่าหรือว่า ถามว่าอะไรคล้ายๆใช่ไม่ได้หรออยู่อยู่ในอากาศเป็นไงบ้างวะร้อนป่าวะอะไรเงี้ยแล้วผมก็ร้อนร้ๆที่ถ่ายเลยแล้วก็นึกได้ว่าเออใช่หรือเปล่าวะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดอากาศด้วยตอนนั้นตอนที่เขาบอกว่าห้ามบอกให้คนอื่นบนรถเป็นจิมนเพราะนายการเขาแจ้งมือไงว่าต้องเก็บเป็นความลับนะเาใส่นี่ใส่ไอ้โมนักอาาศเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักอากาศขับนักอากาศขับใช่ใช่รู้สึกว่าเวลาขับรถเข้าไปอ่ะ เขาจะแจ้งทะเบียนไปแล้วล้วลวยาวก็จะโบล้วถ้าโบดเป็นความลักก็ไม่รเออจะส่งแล้วลปลลเป็นแบบแต่หน้าก,กากปอมตัวเข้าไปในบุคล <c oughs> ีแล้วผมเออถ้าโบเป็นแบบก็เจ็บใจแล้วพอเมื่อหลังมันออ <c oughs> ก,ากามา,มาหลายคนรู้สึกว่ากรรมการลอ่อซื้อเรามากทำให้ร้องเพลงกับตี้กระพอทำให้นู่นนี่ซึ่งเราก็ทำหมดทำไมเราถึงทำทำไมเราไม่คิดหรอกว่า กลัวคนไม่รู้จักเราไงกลัวเปิดออกมาแล้วอาไข่เออในช่วงนี้เวลาที่ยังไม่ถอดหน้ากากมีคนมาถามเยอะมันกัรมาอยือว่าไม่อยากพูยอะไรเลยไม่ได้ไม่ได้คนมาถามว่าใช่ไหมแต่ว่าเอ้าไปออกเดอะแมสซิงเกอร์เหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้อยู่แล้วเขารู้ว่าเปแล้วแล้วเขารู้ไหมว่าทำไมเขารู้ได้ไงเราก็เราก็รู้ว่าทำไมเขาเพราะว่มันปิดไม่มิดใช่ก็เราโปะอยู่เหมือนกัน ้วตอนเอดมาเป็นไงบ้างเขาจับได้ว่าเป็นจิเยเย็นสบายอ๋อเย็นโล่งสวัสดีเอ้ยเป็นไทยแล้วอะไรเงี้ยเป็นไทยแล้ก็คือรุนไม่อยากให้เปิดเร็วๆหรอใช่ก็รุนก็อยากให้เปิดอยากให้เห็นแต่ว่าก็คือด้วยด้วยด้วยที่เราเจอหน้ากากโมหะโทสัซึ่งผมว่าอันนี้ผมเดานะแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาคือใครคือรายการเขาปิดไม่รู้แต่ว่าผมเดาว่า คือพี่เจฟชาเตอร์กับพี่โบกี้ไลออนซึ่งเขาร้อเพลงพร้อมมากซึ่งแบบว่าเออคือเข้าใจเลยเข้าใจเลยว่าเราแพ้ยังไงคือล้องแบบพร้อมมากคือผมนังฟังแล้วแบบว่ามองในหน้ากากจริงแว่าออเอ่งนี่แหละเราได้เราได้เอ็ดเย็นแล้วก็คือแจ้งให้ทราบหรือว่าที่เราจับผิดว่านี่พูดตรงนี้ไว้เลยว่าเป็นเจฟชาเตอร์กับโบกี้ไลออนครับพี่เจฟชาเตอร์นะครับแล้วก็พี่โบกี้ไลออนฟันผมครับถ้าไม่ถูกอะถ้าไม่ถูกขอให้ผมเนี่ยหล่อขึ้น เไปเอาดีกว่าเ้ยเดินมาถูกเดินมาถูกเดผมไม่หลอกถ้าไม่ถูกขอให้ไม่เอาดีกว่าไอรอนจำไม่ไดนะคะที่ผมเป็นแต่ว่าพี่เนเป็นไอรอนคนดวบกนีเราดาถูกไหมว่าตอนแรกผมไม่เชื่อผมไม่คิดว่าเป็นแบบพี่โจอีฟูวสิทธิ์หรือว่าแม่ก็พี่จ่ายเพราะว่าพี่เขาแปลงเสียงไงแล้วตอนนั้นเราก็อยู่ในหน้ากากเราก็แบบฟังๆแล้วก็อุยอุยอุยนิดนึงแต่ว่าพอกลับมาฟังแล้วเออว่ะ คือภูมิใจมากเลยวันนั้นนั่นตาไม่ใช่เรื่องหรือพูดไปก่อนพูดไปก่อนพูดไปก่อนจริงจริงเเครดิตแต่โค้ชเราจับได้เพราะว่าพี่เจ๊ใส่ส้นสูงใส่รองเท้าทเใช่ยแล้วพี่เจ๊เขาชอบยืนใช่ใช่ใช่เขาเปิดอกเขาเล่นเวทมาเขาเลยเปิดออกเลยยืนขึ้นเจมินายก็คือจับจริตเจ๊ไม่ได้ว่านี่คือพี่เจ๊แบบสมูทคือไม่รู้สิตอนนั้นผมโฟกัสอยู่ที่แค่ตัวเองอะ ผมรู้สึกร้อนอะร้อนเหมือนกันที่ผมเห็นที่ทุกคนเห็นผมดุ๊กติ๊กเหลือเหนื่ออะไรพวกเนี้ยผมพยายามเรียกว่าอะไรเบี่ยงเบนความสนใจกับความร้อนตัวเองอยู่หมายถึงว่าขยับเพื่อให้มันยุดกว่าระบายความร้อนใช่ใช่แบบให้ลมมันเข้ามานิดนึงอ่งเงยทุกคนก็จำได้ว่านี่คือเรานั้นเราขยับไปเยอะอ่ะอ๋อคือไม่ได้เต้นแต่เบี่ยงเออคือเออขอโทษลวกันที่เป็นตัวเองเยอะไปหน่อยแล้วบรรยากลับาร์มันดีสิที่โฟนพูดว่าครับ นอกจากพ่อผมผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรักใครได้มากเท่าคุณแล้วเพราะแล้วนะอย่างนี้ไม่ใไหมเราเลยใช่ไหมเพราะไหมใช่ไงบ้างทำไมโพสถึงเรื่องประโยคน์นอะไรครับผู้ชายคนนี้มีหมายประโยชน์มีหมายประโยชนออะไรอะไรครับมีหมายประโยชน์ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่คิดว่าจะรักใครเออที่จะอาคาถาฤทธิไม่ตอบครับจะไม่น้าไม่รูกไม่เป็นไรครับ วุ้ยทำเหมือนเด็กรายการเลยนะแซลไม่ใช่ก็คือว่าเวลาพูดเรื่องพอทีเขินเนี่ยตอนนี้ก็เขินอยู่อะไรครับตอนนี้ก็เขินอยู่นิดหนึ่งนิดหนึ่งเอาไม่งั้นนิย,ยามคำนี้พี่หน่อยนิยามอะไรับที่เมื่อกี้เราพูดมามันมีความหมายว่าอะไรนิยา,คามคำไหนหมายถึงว่าความหมายที่เราจะสื่อให้บุคคลข้างคู่ครับผมก็ <c oughs> ไม่ใช่ก็ก็กนิยามจะสื่อว่าเออก็รักจะไม่ได้นก็ก็ด้วยความผูกพันด้วยอ่าเรื่องราวที่เออผ่านมาตั้งตั้ง สามสี่ปีจะเข้าปีที่5แ,แล้วอะไรเงี้ยก็อยู่กับเจมินาทำงานกับเจมินามาทุกวันก็รู้สึกเออผูกพันแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเจมินาก็ก็เป็นเป็นเพื่อนที่ที่เราที่เราแบบว่าอุ่นใจเวลาเราอยู่ใกล้นะเวลาเราทํางานด้วยค่ะเป็นคนที่เออเวลาทําง,งานแล้วเราไม่ไม่ไมแบบเออไม่ไม่กังวลเลยเกี่ยวกับการทํางานด้วยกันก็ดีใจดีใจที่ได้เป็นพาร์ทเนอร์กับเจมินา จะมีนายเป็นไงครับเราได้ฝากประโยคนี้รู้อยู่แล้วครับเ <c oughs> ขาพูดหลายรอบแล้วไงไม่ <c oughs> ใช่คือเขาไม่ได้พูดรอบแรกเลยเ <c oughs> ขาชอบพูดอารมณ์แบบเขาชอบพูดตร <c oughs> นี้เไม่ก็พูดตอนแบบขอบคุณตามงานหรือ, <c oughs> รอว่าแบบท้ายๆเออคือไม่ใช่ค่อยๆแบบชอบพูดแบบอะไรแบบนี้คือแบบจริงจังไอ้แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบถามตอบอะไรแงบนี้ยถ้าสมมติให้เขาไปพูดเราจะพูดแต่ว่าเขินไงเวลาพูดแบบนี้อันนั้นเลาพูดไปแล้วเขามีพูดอะไรกัน <c oughs> พอพองแล้วพ er> ี่จะไม่ได้พูดอะไรกับมานู่นพูดไปแล้วอะผมก็ขอบคุณเขาเหมือนกันผมก็รู้สึกแบบเดียวกับเขาแหละใช่ก็รู้สึกว่าคุณรักผมไหมครับรักรักรักพอใจนะครับก็ติดขึ้นบนเใช่คนเรารักก็ได้ครับผมก็เออ่คือนั่นแหละก็ตามที่โพสต์พูดไปเลยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหาแบบเออ่คนไหนที่ผมจะทํางานด้วยแล้วแฮปปี้แล้วก็แบบรู้สึกไร้กังวลขนาดนี้มาก่อนเลยใช่แล้วผมก็ รู้สึกว่าผมทํามากับหลายๆคนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอได้มาทํากับโฟร์ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราไม่ต้องมาปรับอะไรกันแล้วอะไรเงี้ยก็เข้ากันได้แบบที่แบบที่สามารถทํางานได้เลยเลยเจอกันแล้วทำงานได้เลยยังไงล่ะอ้อกันเลยสิอ้อเบอเราก็จะรักกันตลอดไปค่ะโอเคค่ะต่อครับผมหนัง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 เขาไง ใช่ก็ไม่ใช่หนังเขาสิหนังที่เขาเล่นับผมก็เริ่มถ่ายแล้วนี่นใช่ไหมใช่ครับก็<ๆ>เริ่มถ่ายแลย้วก็อยากสแสดงพขาินดีเพราะว่าเป็นเป็นหนึ่งในความฝันของของโฟร์ที่ตั้งแต่ผมเข้าวงการมาเลยอ่ะผมได้ยินเขาพูดหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วตั้งแต่ตอน acting แล้วตอนนั้นที่เ,เขาไปเวิร์คช็อปเหมือนกันใช่แล้วเขาอ่ะคือเขาอยากอยากเล่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอครั้งนี้เขาได้เขาได้เล่นจริงๆก็รู้สึกเออดีใจด้วยจริงๆ ติดตามกันได้นะครับทุกคน